หลังจากที่พระพุทธองค์ทรงปฏิเสธพระพรหมในฐานะเทพเจ้าผู้สูงสุดแล้ว พระองค์ก็ทรงปฏิรูปแนวคิดเรื่องพระพรหมเสียใหม่ให้สอดคล้องกับความเป็นจริงและนำมาใช้ประโยชน์ได้ในชีวิตนี้ โดยทรงสอนเสียใหม่ให้ถูกต้องว่าพระพรหมที่ว่ามีสี่หน้านั้นไม่ได้หมายถึงมีหน้าทั้งสี่จริงๆอย่างที่เล่าลือกัน หากแต่หน้าทั้งสี่นั้นหมายถึงพรหมวิหารธรรมสี่ประการอันได้แก่ หนึ่ง เมตตาความปรารถนาให้ผู้อื่นเป็นสุข สอง กรุณา ความสงสารต้องการจะช่วยสัตว์อื่นให้พ้นทุกข์ สาม มุทิตา ความพลอยยินดีในยามที่เห็นคนอื่น สัตว์อื่นได้ดีมีความสุข และสี่ อุเบกขา ความมีใจเป็นกลางวางเฉยในยามที่คนอื่นหรือสัตว์อื่นกำลังได้รับผลแห่งกรรมตามที่เขากระทำเอาไว้เอง พรหมวิหารธรรมสี่ประการนี้ใครปฏิบัติได้ครบถ้วนสมบูรณ์ คนนั้นก็เป็นพระพรหมคมธรรมประจำวันนี้ก็คือ เราทุกคนสามารถเป็นพระพรหมได้ในชีวิตนี้ ขอเพียงแต่มีพรหมวิหารธรรม